จากภาพมุมสูงก็ให้เห็นเมืองป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะครับ ซึ่งจุดนี้ยังสามารถมองเห็นเส้นทางถนนสายใหม่ สายกระทู้ป่าตองศาลเจ้าพ่อเสือ ที่สร้างขึ้นจากงบประมาณของภาคประชาชน และภาคเอกชนในพื้นที่มีการรวบรวมกันกว่า สอง ล้านบาท และจะสร้างจากที่ดินที่ได้รับบริจาคครับ ถนนสายนี้เกิดขึ้นหลังจากถนนสายหลักก็คือกระทู้ป่าตอง เกิดดินสไลด์แล้วก็ทรุดตัวลงจากฝนที่ตกหนักในช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา หากย้อนกลับไปเราเห็นภาพนี้ครับคุณผู้ชม รถจักรยานยนต์นับพันคันต้องมาจอดกันไว้ตามไหล่เขา เป็นภาพที่สะท้อนถึงความสำคัญของถนนสายนี้ แล้วก็เป็นจุดที่คนจะต้องใช้สัญจรนะครับ เพราะว่าเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของจังหวัดภูเก็ต เล่าให้ฟังแบบนี้คือคนภูเก็ตครับ ส่วนใหญ่เขาจะอาศัยฝั่งตะวันออกคือฝั่งเขตตัวเมืองนะครับ แล้วก็จะเดินทางขับรถไปทำงานฝั่งตะวันตก เพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็นักท่องเที่ยวอยู่ฝั่งนั้น จึงต้องใช้วิธีการจอดรถจักรยานยนต์เอาไว้ แล้วก็เดินเท้าไปตามเส้นทางไหล่เขา หรือว่าจุดที่ต้องผ่านสวนยางพารา ซึ่งเจ้าของที่ดินเองก็ให้ความร่วมมือทำเส้นทางตัดผ่านไปให้ ก่อนที่เพื่อนหรือว่าญาติๆก็จะมารับอีกฝั่งหนึ่งนะครับแม้ว่าจะมีถนนสายอื่น อย่างเช่นถนนเลียบชายฝั่งหาดกำมะลา ที่สามารถใช้ทดแทนกันได้ก็จริง แต่พบว่าต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นอย่างน้อยในหนึ่งชั่วโมงด้วยกันนะครับ ล่าสุดภาพที่เกิดขึ้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ เจ้าหน้าที่แล้วก็คนงานเองตอนนี้ระดมกำลังทำงานกันค่อนข้างหนักทีเดียว เพื่อที่จะเร่งซ่อมแซมถนนสายหลัก ตอนนี้ดำเนินการไปแล้วกว่าร้อยละเจ็ดสิบครับ แล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จเปิดใช้งานได้ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ แต่ระหว่างนี้อนุญาตให้รถยนต์ขนาดเล็ก มอเตอร์ไซค์สามารถสัญจรได้ครับ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ไปก่อน นอกจากนี้ยังมีถนนอีกสายหนึ่งด้วย ที่เสียหายหลังจากที่เกิดภัยพิบัติ อย่างเช่นเส้นทางหลังวัดหลวงปู่สุภาในตำบลฉลอง เชื่อมไปยังป่าตองระยะทาง สาม กิโลเมตร ซึ่งจริงๆเนี่ยเคยเป็นเส้นทางที่เคยมีความพยายามจะก่อสร้างดีๆนะครับ เพื่อที่จะแก้ปัญหาจราจรในภูเก็ตมาแล้วแต่ตอนนั้นติดขัดข้อกฎหมายเนื่องจากอยู่ในเขตของกรมป่าไม้ แต่ท้ายที่สุดตอนนี้ก็ดำเนินโครงการได้แล้วครับ มีอบจ.ภูเก็ตเป็นผู้รับผิดชอบโครงการครับ
ไม่ใช่เสร็จสมบูรณ์แบบ ลาดน้ำมันดำหรือทำเป็นพื้นปูนนะไม่ใช่ แต่มันเป็นดินลูกรังที่บดอัดอย่างดีที่สามารถวิ่งได้ก็ใช้ระยะเวลาประมาณสักสิบห้านาทีเองจาก หน้าวัดฉลองเนี่ย ลงบริเวณหลวงปู่สุภาไปป่าตองนั้นประมาณสามกิโลเอง
อืม
ครับ
เส้นนี้คือจะช่วยในเรื่องของ
แบ่งเบาภาระแบ่งเบาภาระแล้วก็ ถ้าไม่ใช้ภัยพิบัติมาช่วยทำในวันนั้นเนี่ยมันจะต้องขอ อี เอ เอ นี่ยากมากเพราะผ่านลุ่มน้ำ ลุ่มน้ำเอ
สำหรับถนนสายนี้จะใช้เป็นถนนสายสำรองอีกเส้นหนึ่งนะครับ จะเปิดใช้งานเดือนนี้แหละครับ แต่ก็เป็นถนนที่ค่อนข้างชันทีเดียวนะครับ ก่อสร้างเป็นแบบถนนบดอัดดินเท่านั้น ส่วนในอนาคตจะต้องดำเนินการตามระเบียบขั้นตอนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางกรมป่าไม้บอกว่าเดี๋ยวจะส่งมอบให้เทศบาลทั้งของตำบลฉลอง และตำบลกระทู้เป็นคนที่รับผิดชอบ เพื่อที่จะใช้เป็นเส้นทางหลักในอนาคตให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรกันต่อไปครับ